การพิมพ์รายงานการคำนวณภาษี ให้เรามาที่ช่อง Search Menu นะคะ พิมพ์ว่า C A L สักครู่นะคะ C A L T A X Underscore สักครู่นะคะ Underscore R P T นะคะ R P T แล้วกด Enter นะคะ มาที่ช่องต้องการคำนวณของเดือน เราเปลี่ยนเป็น ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด นะคะ เลือกอัตราภาษีที่ใช้ให้เราเลือกแบบใหม่นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ เราคลิกที่จอภาพ แล้วคลิกปริ้นค่ะ รอระบบรันนะคะ จะขึ้นการคำนวณภาษีมาให้เราเรียบร้อยนะคะ เป็นเอกสาร รายงานตรวจสอบการคำนวณภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ คนแรกเป็นของ สุขใจเก่งมาก คนที่สองเป็นของดีจริงแน่นอน คนที่สามเป็นของงามจริงดีพร้อมค่ะ พอตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด Escape ออกได้เลยค่ะ เป็นอันว่ารายการนี้เสร็จนะคะ